สวัสดีจ้าพี่น้องผู้จัดการแ๋วคนสวยค่ะมื้อนี้อยู่ไกลจากเดชอุดมนิดเดียวค่ะ พี่น้องอยู่ที่ บ้านหนองเท่าเนาะค่ะเนาะ
หมู่ห้า
ค่ะหมู่หาค่ะตำบล
สำโรง
สำโรงค่ะอำเภอสำโรงค่ะ พี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ มีความแบบว่า happy มากๆเลยค่ะ เพราะว่า มาสวนอาจารย์ค่ะ มาสวนคุณครูค่ะ รุ่นแรกเลยที่ผู้จัดการเรียนอยู่สมัยประถมค่ะ พี่น้องบ่ได้เจอกันประมาณ ยี่สิบกว่าปีเนาะค่ะอาจารย์ ยี่สิบแปด ปีค่ะพี่น้องไม่ได้เจอกัน ยี่สิบแปด ปีค่ะวันนี้นะคะ มีโอกาสได้มาชมสวนของคุณครูพัทธิราสำริดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเจอกับอาจารย์เลยค่ะ ไปกันเลยจ้า
เย้
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่ได้เจอกันตั้ง ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะอาจารย์ เป็นจังไหนค่ะบ่ได้เจอกันโดนนี่สบายดีเนาะค่ะ
จ้าสบายดีจ้ะ
ค่ะ ก็คือสอนวิชาหยังค่ะอาจารย์ตอนนี้
ตอนนี้บ่ได้สอนอ่ะเอ่อคุณครูเป็นผอแล้วจ้ะ
โอ้โอ้เป็นผอแล้ว
เป็นสายบริหารแล้วค่ะ
เป็นสาย
บ่บ่บ่มีไผบอกก่อนเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ก่อนสัมผัส ค่ะ อาจารย์บัดนี้เฮ็ดจังไดคือได้มาเฮ็ดสวนได้สวยขนาดนี้ค่ะ
ก็ก็เตรียมค่ะ ลูกก็เตรียมว่าเจ้าของใกล้จะเกษียณก็เลยว่าเตรียมหา
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกษียณแล้วจะบ่มีแห้ง
ค่ะ ตอนนี้
บ่มีแห้งไป
ตอนนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่ละคะ
ห้าสิบแปดแล้วจ้ะ
ห้าสิบแปดอ๋อ แต่ว่าคืออ่าอาจารย์เกรียงเกรียงก็คือ
เกษียณ
เกษียณแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เหลือแต่อาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ่าอาจารย์เฮ็ดหยังแน่ค่ะ เฮ็ดหยังแน่ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้บอก
ค่ะ
ก็ เริ่ม เลี้ยงปลาสามบ่อ
โอ้ปลาสามบ่อ
แล้วก็ปลูกผักไว้ถ้ากินนี่แหละ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆปลูกผักสวนครัว
ค่ะ
พ่อบ่ได้ซื้อ
ค่ะ อาจารย์ สวนตรงนี้ก็คือหลังบ้านเลย
ค่ะ เป็นที่มรดกตกทอดของคุณยาย
อ๋อ อ๋อค่ะ จักไรค่ะ อาจารย์อยู่นี่
น่าจะสี่สี่ไร่กว่าค่ะ ตามโฉนดอ่ะสี่ไร่กว่า
ค่ะ ด้านหน้านี่ก็คือเป็นบ้าน
บริเวณบ้านนี่ประมาณไร่กว่าๆค่ะ
อ๋อค่ะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พาเดินชมในอยเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดหยังแหน่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เตรียมบ่อจะเฮ็ดบ่อหยังค่ะอาจารย์
ตอนนี้ว่าจะเลี้ยงกบเลี้ยงเฮ็ดบ่อจำลอง
อ๋อ
บ่อจำลองไว้ถ้าดูเลี้ยงอ่าบัวบัวบัวหลวงบ้านเฮาเป็นชอบบัวหลวง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็เลยว่าจะเฮ็ดจำลองพ่อได้พักผ่อนพ่อได้
ค่ะ
จิบกาแฟยามเช้า
ค่ะ อ๋อ ตรงข้างๆนี่ก็คือบ่ได้ปล่อยให้ว่างเลย
ค่ะบ่ได้ปล่อยให้ว่างปล่อยกับบ่บ่งามปล่อยไปเวลาดูแลบ่ค่อยปานใดนะช่วงนี้ยังอยู่ในเวลาทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ บัดนี้คืออาจารย์แบ่งเวลาดูแลแนวใดคะนี่
ค่ะเสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังเลิกเรียนค่ะ
อ๋อก็คือ
หลังเลิกเรียนเพราะว่ามันอยู่ต่อทีเนาะมันก็ง่ายสะดวกอยู่เฮ็ดเด็กก็ได้จังซี่นะ
ค่ะ อ๋อ อาจารย์เกียงกะเป็นคนรดน้ำ <laughs> อ่าผู้เฝ้า
ตามระเบียบอยู่เฝ้า ถ้าช่วงถ้าช่วงไอ้คุณครูมานะ
ค่ะ
จ้ะถ้าช่วงที่คุณครูเลิกเรียนเพิ่นก็เฮ็ด
ค่ะ
ก่อนเพิ่นก็เตรียมอีหยังค่ะ ไว้ บาดนี้เฮามีเวลาเฮาก็มาเฮ็ดเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ด
ค่ะ
ทีละเล็กทีละน้อยกัน
ค่ะ
เฮ็ดนี่ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดลงมือครั้งเดียวเฮ็ดไปเรื่อยๆว่างก็เฮ็ดจังซั่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเฮ็ดตามขั้นตอนเฮ็ดตามกำลังเราจั่งซี้เนาะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะวางแผนไว้ว่าตรงนี้จะเอาหยังลงเอาหยังลงก็ค่อยๆทยอยเฮ็ดเพราะว่าเฮาเวลาเฮามันมีหลายส่วนจักสิงานราชการจักสิงานครอบครัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ตอนก่อนจะเฮ็ดครั้งแรกนี่คือออกแบบแนวใดคะอาจารย์
ก็ตอนแรกเนาะก็คิดว่าเจ้าของนี่ยังอีกเวลาอีกบ่บ่นานก็สิเกษียณก็เลยย้านเวลาว่างไปซื่อๆก็เลยออกแบบเขียน
ค่ะ
เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งมาดีไซน์มันก็น่าว่ารูปแบบที่เฮาเป็นจั่งซี้เฮาสิออกแบบจั่งใด
ค่ะ
พอดีคุณยายเสียพอคุณยายพอคุณยายเพิ่นหวงที่เพิ่นบ่ค่อยอยากให้เฮ็ดเพิ่นอยากไปให้เป็นที่นา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่กล้าลงถึงพอเพิ่นเสียปุ๊บก็เลยดีไซน์บัดนี้ก็เฮ็ดเลยบอกเอิ้นเอาอันช่างขุดสานี่มาเลยมาลงให้ข่อยแน่ว่าซั่นขุดสามบ่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเบิดเงินไปสองหมื่นเอ็ด
อืมแค่
สามบ่อก็บ่ได้ขุดบ่อใหญ่
อ๋อ ก็คือค่าขุดบ่อนี่ก็คือสองหมื่น
ค่ะแล้วก็เอาขี้ดินที่ว่าเขาขุดจากบ่อน่ะมาถมเป็นที่ตรงนี้ก็จะเป็นดินบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกดินมันจะเป็นดินดานดินดากบ้านเฮานะที่เขาเอิ้นจ้ะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อาจารย์
ก็เลยค่อยๆทยอยปลูกไปเบิ่งว่าที่แรกก็ลงหญ้าลงตะไคร้ว่ากันดินทรุด
ค่ะ
จังว่าเห็นเป็นจังซี่
แต่ว่าดินมันก็บ่บ่ทรายแรงเนาะค่ะอาจารย์
อ่าดินดินข้างล่างอีหลีน่ะเป็นดินทราย
อ๋อบ่ค่ะ
แต่ว่าดินตรงนี้มันเป็นดินสามันก็ปนเหนียวเหนียวเหนียวอีหลีพุ่นล่ะจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยบ่บ่พังแรงเนาะค่ะเนาะนี่
ค่ะ
คือว่าเห็นขุดบ่อเมื่อกี้ก็ยังว่าอยู่โอ้ดีแท้อยู่นี่มันบ่ทรายแรงเพราะว่าของหนูน่ะมันเป็นทรายนะคะอาจารย์
เออจริงๆนะข้างบนมันเป็นทราย
อืม
บ้านนี้ข้างข้างล่างนะมันจะเป็นดินเหนียวมันก็เลยดินบ่ค่อยสุดแห้ง
ค่ะ ค่ะ อาจารย์
อืม
ก็คือตอนนี้ที่ได้รูปแบบออกมาแบบนี้ได้ภาพแบบนี้ก็คือตามที่เราวาดไว้เป๊ะเลยอยู่บ่คะ
ค่ะวาดไว้คู่ก็เฮ็ดไปตามอันนี้ที่ละเล็กที่ละน้อยตรงนี้ก็ใบไม้มันหลาย <laughs> เอามามักเอาเอาไปขอพ่อดอของเกษตรอยู่อยู่ทางที่มูลนั่น
อ๋อ ก็คือหมักปุ๋ยเลย อ๋อค่ะ
แล้วก็มาเอาเอาอันนี้มาแล้วก็ห่อมีฝุ่นมีปุ๋ยคอกก็เอามาลง
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่อยู่ในนี้นี่บ่บ่ค่อยใส่แค่มีได้ใส่แต่พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเริ่มเริ่มผ้าเบิ่งตัวละเมื่อกี้นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้านหน้า
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจารย์
เออเฮ็ดไว้บัดยามอันนี้เนี่ยก็มาหดต้นกล้วย
ค่ะ
อ่าที่กล้วยเหลืองเนี่ยก็เอามาหด
อืม
ค่ะ
กล้วยนี่มีกล้วยหยังแหน่คะอาจารย์ในนี้
ส่วนใหญ่ครู่จะเน้นกล้วยน้ำว้าเพราะว่ากล้วยน้ำว้ามันทนแต่เฮาบ่ฮู้ว่าล่มนะที่แรกบ่กล้าเอากล้วยหอมมาลงเพราะว่ากล้วยหอมเพิ่นสิ บ่ค่อยแข็งแรงคือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาบ้านเฮาน้ำว้าบ้านเฮานี่มันก็ทนต่อลมต่อหยังได้ดีก็เลยคิดจังซั่นลองเบิ่งซะก่อน
อืมค่ะ
ก็เลยเอากล้วยน้ำว้าทั้งหมดที่มีอันนี้มาลงก็
อืม ก็คือหมายถึงว่าใบเพิ่นจะแตกง่ายกว่าบ่คะหรือว่าจั่งใดหรือว่าเทิงเทิงแบบว่ามันจะล้มจะหยังจั่งซี้บ่คะ
มันก็บ่ แม่นค่ะ มันทนทานถ้ากล้วยหอมนี่เคยปลูกไว้กินสองสามต้นเพิ่นจะล้มเร็วเพิ่นพอพอออกงัวออกออกออกหน่วยแน่บัดบ่ทันสุกบ่ทันแก่เพิ่นก็ล้มล่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยคิดว่าอ้าวลองเบิ่งกล้วยน้ำว้าน่าจะทนสุดก็เลยว่าพุ่น
ปลานี่คือลงปลาหยังแหน่ค่ะ
ปลานี่นี่จะเป็นบ่อบ่อปลานี่เนาะ
ค่ะ
บ่อปลานี่นี่จะเป็นปลาร่วมที่แรกนั่นซื้อปลาปลาช่อนมา
ค่ะ ค่ะ
หกตัวนี่แหละเอามาปล่อยปล่อยหลินตอนนั้นขุดลงไปมันจะมีน้ำออกบ่อ
ค่ะ
น้ำออกบ่อยุบเรือขึ้นมาอยู่ประมาณเกือบเมตร
ค่ะ
ก็เลยเอาปล่อยไว้ปล่อยไว้ที่นี่พอน้ำผลลงมากับผู้นั้นให้ปลาตะเพียนมาแน่ให้ปลานิ่นมาแน่ก็พอปล่อยลงในบ่อนี่
อืม
ตอนนี้ก็เลยว่าเป็นบ่อนี่มีอยู่ปลาตะเพียนปลานิ่น
ค่ะ
ปลาช่อนปลาเขียวมรกตที่ว่าเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่ของเมืองอุบลเฮาที่ว่าผู้คิดค้นก็ซื้อมาลงแล้วก็ปลาในปลาในสีทอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
จะรวมอยู่ในบ่อนี่
อืม
<laughs> ค่ะ
ก็คือสองบ่ออีกสองบ่อข้างบนเนี่ยก็คือ
อีกสองบ่อบ่อตัวเอลนั่นจะเป็นปลาดุกกับปลานิ่น
ค่ะอาจารย์
บ่อข้างล่างจะเป็นปลาตะเพียนกับปลานิ่น
ค่ะ
ค่ะกับหอยแน่ค่ะบ่อข้างล่างที่บ่อเลิก้บ่อบ่อข้างล่างนี่จะประมาณเมตรหนึ่งแต่ว่าบ่อนี่ลึกสามเมตร
โอ ค่ะ ค่ะ
กว้างหกบ่อนั่นก็ลึกสามเมตรกว้างห้า
ค่ะ อืมก็คือบักหอยนี่บักหอยขมบ่ค่ะหรือบักหอยเชอรี่อ๋อค่ะ
บ่หอยขมบ้านเฮาจ้ะ ปล่อยลงไหล
ค่ะ
บัดทาเดอันนี้ยังบ่ทันได้ลองทดลองงม <laughs>
ค่ะอาจารย์คะแล้วระบบน้ำนี่อาจารย์ใส่ใส่น้ำหยังค่ะตอนนี้
อ๋อน้ำตอนนี้น้ำบาดาลค่ะแต่ว่าพอดีห้องน้องๆน้องเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างๆก็ได้น้ำน้ำเพิ่นมาปล่อยลงสระ
อ๋อ อ๋ออันนั้นเห็นเป็นโซลาร์เซลล์บ่ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ
ก็ใส่น้ำกันสองบ้าน
ค่ะอาจารย์คะไอ้ปลานี่เปลืองหัวอาหารแห้งบ่คะ
ใช่ค่ะ บ่บ่บ่เปลืองค่ะสามบ่อนี่ก็สิประมาณสอบกว่าๆค่ะ
อืม ค่ะ
ต่อต่อเดือนก็คือบ่บ่พยายามให้เพิ่นเป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือชีวิตตอนนี้ก็คือมีความสุขดีเนาะค่ะอาจารย์
ค่ะ <laughs> ก็สุขค่ะสุขมีความสุขบ่อยากไปไสอยู่แต่ในสวนค่ะเพราะว่าอันก็คือลงมาแย่งปลาเบิ่งปลาค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้อาหารเพิ่นเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะอิหยังคือแรงบันดาลใจให้อาจารย์แบบว่า เฮ็ดเกษตรค่ะอาจารย์
ค่ะโดยโดยส่วนตัวก็เป็นคนมักธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ที่นี่พ่อได้ อ่า เบิ่ง ได้ศึกษาใน YouTube ของคุณบ่าวนิวแน่ของ อ่าศึกษาศาสตร์พระราชาแน่ก็เลย
ค่ะ
มักก็เลย
ค่ะ
ลงมือ
ค่ะ
คิดคิดอย่างเดียวบ่ได้แล้วคิดว่าต้องลงมือจึงจะ
อืม
จึงจะถึงฝันคิดคิด
อืม
ค่ะตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะแต่ตอนนี้ครู่ก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าเกษียณนี่ต้องมาทางนี้แหละ
ค่ะ ก็คือคิดอย่างเดียวเห็นแค่ภาพ ถ้าบ่ลงมือทำก็บ่เห็นของจริงสิเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะต้องต้องลงต้องได้ลงลงอย่างหน่อยๆก็ต้องได้ลงเล็กๆน้อยๆไปค่ะถ้า
ค่ะ
บ่ได้ลงที่เดียวคือเฮาค่อยๆเฮ็ด
ค่ะ
ค่อยๆอันนี้ไป
เดี๋ยวอาจารย์ย่างเลยค่ะ อ๋อต้นนี้ก็คือเลี้ยงหยังคะอาจารย์นี่
ตรงนี้เลี้ยงเป็ดเพิ่นมีมีลูกศิษย์ให้มาแต่ลูกศิษย์ให้มา
อ๋อ อ๋อเมืองไปเมืองเป็ดอาจารย์กันเลยพี่น้องสิพาไปเมืองเป็ดอาจารย์เด้อค่ะเด้อ อ่าออกไข่ดีบ่ค่ะอาจารย์
โอ้ออกดีแห้งแต่ว่าบ่บ่ทันเก่งเพิ่นบ่ทันมีเครื่องบ่โอ้ตรงนี้สิลื่นแน่เด้อนาง
อืม สิได้เฮ็ดไข่เค็มติซั่นเนาะ
ไข่ไข่เข้มเฮ็ดไปละรุ่นหนึง
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดกินนี่บ่ค่ะหรือว่าเฮ็ดขายค่ะ
แม่นเฮ็ดกินจ้ะ
อืมนี่ค่ะพี่น้อง
นี่นี่ค่ะน้ำมีตัวนั้นเต็มจะเข้าไปเบิ่งบ่บ่หมู่
เป็ดเป็ดเป็ด อืม ได้ไปไปได้ค่ะ ไปได้เบิดค่ะ
อ่า
โอ้ชีชีวิตแบบ
ชีวิต
เรียบง่ายเนาะค่ะบ้านๆเรียบง่ายเนาะค่ะอาจารย์
บ้านๆเข้าไปนั่งเข้าไป
มันบ่มันบ่จิกบ่กัดเนาะค่ะ
บ่บ่บ่นางบ่
เด้อ
รู้สึกสิเพิ่นสิอยู่จังสิล่ะเห็นบ่ไข่เพิ่นเต็มเลยค่ะ
โอ้ยไข่ ไข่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 
ไข่เต็มเลย
นี่พี่น้องไข่เป็ดเมืองผู้จัดการสิกินกินดิบๆ บ่แม่น <laughs> นี่ค่ะไข่เป็ดโอ
อืม้
เพิ่นบ่หวงไข่เนาะค่ะอาจารย์
ตรงนั้นเดโมนั่นตรงนึงนั่น
ใช่ค่ะ
นั่นนั่นนั่นตรงเพิ่นบ่ไข่ใส่นี่แม่นางนั่น
อ๋อใช่ค่ะ
เนี่ย
อ๋อนี่ค่ะพี่น้อง
ไข่ถิ่มไข่ทุ่ม
สวัสดีจ้า เป็ด ห่วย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  อ๋อเพิ่นก็สิไข่ทิมไข่ทุ่มเขาเอิ้นบ่ค่ะอาจารย์
ยามเขาเฮ็ดให้ก็บ่ควบ่ไข่หมองเขาเฮ็ดให้
อื มจักหน่อยกับผลิตภัณฑ์เนาะค่ะเนาะผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม
ผลิตภัณฑ์ไข่เค็มเฮ็ดไว้กินแล้วได้หลายชุดหนึง
หนูจำได้ว่าตอนอาจารย์อยู่ไอ้บ้านน่ะ อาจารย์น่ะมันเฮ็ดไข่เค็มนำหนูจำได้อยู่หนูมองเดียวยี่สิบยี่สิบแปดปีหนูยังจำได้อยู่เด้
แม่นจ้ะ ค่ะ เออ ไปบ่อที่สองบ่
ค่ะไป
แต่เฮาไปบ่อที่สอง
เดี๋ยวอาจารย์จะพาทัวร์นะคะ อาจารย์ยังจะพาทัวร์อยู่เนาะค่ะ
ทัวร์บ่อที่สองหรือจะอ้อมไปทางนี้บ่อ้อม
ไปทางใดไปได้บดค่ะอาจารย์
อ่า มามนมาสั่น
อ่าวัตยพาลงสา <laughs> อ่าที่วาดแป้นไว้ก็คือได้ได้เต็มร้อยแล้วบ่คะอาจารย์
ได้สม ค่ะได้ ตามไอ้นี่
ตามที่เราอยากได้แล้ว
ตามที่อยากได้แล้ว
อืมเหลือแค่
ต่อไปก็คือ
ดูแลเนาะค่ะ
ดูแลให้มันสภาพมัน งามขึ้นกว่าเก่าให้มันหลายขึ้นกว่าเก่าตอนนี้ก็ทยอยปลูก
ค่ะ
บักพร้าว
ค่ะ มะพร้าวหอมเนี่ยบ่คะอาจารย์
บักพร้าวบ้านแพ้วนี่ต้นเตี้ยนะ
อ๋อค่ะ
บักฮงแน่
อัน
อันผลไม้อย่างละต้นสองต้นนี่นี่กับมังคุด
อ๋อค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นมังคุดเนาะค่ะเนาะ
มังคุดไหนมังคุด
ค่ะ โอ้ มุมนี้จะเห็น อันตัวนี้จะเป็นสระเบอร์ เอ่อ
ตัวแอล
ตัว L เนาะค่ะเนาะ เบอร์เพิ่นว่า
รูปตัวแอลปลาดุกกับปลานิ่นตัวนี้ค่ะปลาดุกนี่กินได้แหละแต่ว่าจับยากเหรอเริ่มจับยาก
อ๋อปลาดุกกับปลานิ่น ค่ะ ค่ะ อาจารย์ อันนี้ได้ปลูกไม้ป่าป่ะคะอาจารย์
ไม่ปลาบ่บ่ท่านได้ปลูกเพราะว่า
อ๋อบ่ทันได้ปลูก
เฮาเวลาเฮายังบ่ทันทันหลายนะหมอ
ค่ะ
เวลายังบ่ทันหลาย
นั่นเด้คนปลูกนั่นเด้คนนั่งอยู่หันนี่เด้ <laughs> สวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีจ้าคนสวย
เนี่ย อาจารย์เกรียงเกรียงนะคะ เป็นเอ่อโค้ชวอลเลย์บอลนะคะ ของผู้จัดการค่ะ
จ้า เออทั้งทั้งเอื่อยทั้งน้องเนี่ยล่ะ
ตั้งแต่อยู่ป สี่เนาะค่ะ มาดอ
แม่นปสี่ปห้าปหก
ดอ อ่า มาดอไอ้วอลเลย์บอลค่ะพี่น้อง
อ่า
ผู้จัดการนี่บ่แม่นมือตบเด้อค่ะโตเตี้ย <laughs> แต่ว่าเป็นมือตั้งของทีมเนาะค่ะอาจารย์
ละแมนแมนตัวตั้ง
เป็นมือตั้งอ่า
อ่า
มือตั้งที่เก่งอยู่เด้อค่ะเด้อตั้งเก่งอยู่เด้ออ่า
เออชนะเลิศเด้อเป็นที่เออเป็นทีมชนะเลิศเด้อ
อ่า เป็นทีมชนะเลิศนะคะสร้างชื่อชื่อ
อ่า
ระดับอำเภอเดช
เฉียง
เออชื่อ
สร้างชื่อเฉียงให้โรงเรียน
สร้างชื่อเสียงให้โรงโรงเรียน
อำเภอเดช
ใช
มากมายเออ
เมื่อปีพ่ศสามแปดนั่นนั่นที่
อำเภอเลด อืม
มีบักพริกห้าวนี่บักพริก้
โอ้ อุ ยบอกพี่
นี่บ่ได้
เอานู่นเนี่ยมานู่นนึกว่าใบมาเมืองไกลๆหน่วยมันเต็มๆเลยตัวนี้
อย่างอย่างพริกนี่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโฮสตัวนี้
ปาดทีเถอะ อืมจุลินทรีย์ที่ทำขึ้นเองเนาะค่ะอาจารย์
ทำขึ้นเองค่ะ
ค่ะวันนี้เฮาใส่รถดูป่ะคะอาจารย์
อ่ากะบ่บ่ดูปานใดค่ะถ้ามึงว่าใบมันเหลืองหรือหรือมันอันดอกมันร่วงสิครูก็จะเอามาใส่อีกรอบหนึ่งบ่บ่ใส่ดู
อืม ค่ะ ปาดสิได้ขอสูตรได้อค่ะ อาจารย์นี่มึงที่ละโอ้ยพี่น้องเมืองเด้อค่ะบอกพริก
สูตรมีแต่สูตรทดลองบ่ได้บ่ได้อันนี้มีแต่ทดลองเฮ็ดหาเอา
ทดลอง อืม
อืม
อาจารย์คะเป็นคนที่แบบว่ามักกระเบื้องเป็นชีวิตจิตใจเลยแม่นบ่คะนี่
แม่นค่ะต้องมากมากอันอีหยังที่ว่าเป็นต้องอยู่ในกรอบ
แม่นบ่ อืม
คือมันจะลดเรื่องของวัชพืชบ่ให้เขาไปกวนนะกับหรือทำความสะอาดก็ง่ายแบบว่าเฮาวัชพืชที่จะไปดูดแย่งอาหารนี่เฮาก็สามารถดึงออกมาได้ง่ายกว่ากว่าที่ว่าเฮาบ่มีขอบ
ค่ะ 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 อาจารย์
อืมแล้วก็น้ำก็จะอยู่
เพราะว่า ค่ะ
ความชุ่มชื้นนี่ยังมันก็จะอยู่ในนี้
อืม คือบอกง่ายๆขังทุกอย่างที่เป็นประโยชน์เอาไว้ให้ต้นไม้
แม่นบ่ให้มันแล่นออก
อ๋อค่ะ
<laughs> บ่ให้ปุ๋ยแล่นออกบ่ให้อิหยังแล่นออก
เออหนีบ่ได้
นี่บ่ได้นี่ก็กำลังเริ่มออกหน่วยแล้วได้นี่ออกดอกแล้วได้นี่ดอกนี่เป็นดอกอยู่บ่นี่มันสิเป็นหน่วยอยู่บ่แนวนี่ดอก
อืมนี่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง อืมเป็น เป็นแล้วค่ะ เป็น เป็น
บ่มันเป็นแซงบ่นางมัน
อืม อ๋อ อันนี้ก็คืออาจารย์ก็ใส่จุลินทรีย์อย่างเดียว
ใส่จุลินทรีย์สังสังกับปุ๋ยคอกจ้ะ
ค่ะ
นี่ก็กล้วยหอมนี่ลองเอามาปลูกเบิ่งกล้วยหอมทองเพราะว่าเอามาให้กล้วยน้ำว้าบางเพิ่นย่านเพิ่นอ่อนแอนะ
อืม ค่ะอาจารย์
อืม
โอ้ยพี่น้องเมืองเด้อค่ะ ขอบสาเพิ่นนี่คือกระเบื้องกระเบื้องค่ะ พี่น้องกระเบื้องล้วนๆเลยนะคะ ก็คือสร้างความสวยงามนำแล้วก็มีประโยชน์นำเนาะค่ะอาจารย์
ค่ะตะไคร่หนึ่งกับกันมดกันไอ้นกนกมันชอบเฉียวลงมาก็เพิ่นย่านเพิ่นก็บ่ค่อยเฉียวลงมาปานใดค่ะก็ลดลดการที่ว่านกกระย่างขาวที่ว่ามาลักปลาเฮานะ
ค่ะ อ๋อ โอ้หมายถึงว่าเพิ่นเห็นตะไคร่เพิ่นก็ย้านบ่ค่ะอาจารย์
แม่เพิ่นย่านเพิ่นแล่นต่ำนะชอบเบิ่งตั้งแต่กี้บ่อนั่นที่หลายสุดนี่คือนกเพิ่นจะชอบมาเฉียวเอาปลาตัวน้อยๆเฮาไป
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นไปยังเห็นนะ
อืม ค่ะอาจารย์
ค่ะ
อันบ่อนี่ก็คือบ่อลึกเนาะค่ะ
ตัวนี้บ่อนี่สามเมตรอยู่จ้ะ
สามเมตร
ค่ะบ่อนี่สามเมตรทำกันก็บ่อบ่อหุ่นแต่ว่าบ่อนี่บ่บ่ลึก
เกือบบ่บอกตัวนี้นู่นนึกว่าแบบตื้นๆจังซี่นะสิลงไปงมบักหอยกูนะ
บ่บ่อนี่บ่อนี่งมได้นี่บ่อนี่งมได้
อ๋อค่ะ
<laughs> บ่อนี่เม็ดเดียวนี่
ค่ะ โอ้เม็ดเดียว
ค่ะนี่บนกบก็มี
เพราะว่าต้นนี้ก็คือโอ้กบก็มีบักหอยก็มี
แม่นบ่อนี่คือเม็ดเดียวนะ
อืมค่ะ
พยายามแถบนี้จะลง จะลงมะพร้าวจะล่างโลเริ่มลงเพราะว่าปีที่ปีที่แล้วอ่ะหนักอยู่ทั้งพุ่น
ค่ะ ค่ะ
แห้งแห้งบ่ถึง
ค่ะอาจารย์
แห้งผู้เฒ่า <laughs>
<laughs> อาจารย์เริ่มเฮ็ดมานี่นี่นานแล้วบ่คะ
อ่าขุดสานี่วันที่สี่มกราปีหกสี่แต่ว่าเริ่มลงต้นกล้วยต้นหยังของบริเวณนี่ปีเดือนกุมภา
อืม ค่ะ
โฮดเอาโดยใช้น้ำ
ก็
บาดาล
อ๋อ ก็คือปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้ว
พ่นปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งโอ้ปีหนึ่งก็ถือว่าสวยเนาะค่ะอาจารย์ ก็เพราะว่าสองคนเนาะค่ะเนาะค่อยๆเฮ็ด
เฮ็ดสองคนเฮ็ดเสาร์อาทิตย์ค่ะบ่ได้บ่ได้มีเวลาตลอดมีเวลาจะหลังเลิกเรียนแล้วก็เสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะแต่ว่าดีตรงที่ว่ามันอยู่ต่อจากบ้านเฮาเองมันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าค่ำก็อยู่นี่ได้อยู่ได้เบิดมือ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นสวนข้างบ้านสวนหลังบ้านจังซี่เนาะค่ะอาจารย์
สวนหลังบ้านเลยค่ะ
อยากได้หยังก็มาเก็บเอาหลังบ้าน
อยากได้หยังก็มาเก็บบ่มีหยังก็มีก็ก็เก็บได้ในนี่
ค่ะ
ค่ะ
มันนี้มีคนเข้ามาดูหลายบ่คะอาจารย์
ย่างก็มีเพื่อนบ้านนี่มีมาเบิงอยู่เขาก็มาดูมาเอ่อสังเกตมัน
ค่ะ มาดูมาเมือง อืม
อยากเอาไปเป็นแบบอยู่เอาเสียไปเฮ็ดอยู่
ค่ะ อาจารย์คะเห็นปลูกปลูกหญ้านั่นคือหญ้าเอาไว้ให้งัวบ่คะหรือว่าเอาไว้จั่งใด
หญ้าที่แรกๆความตั้งใจนั่นบ่ได้ว่าสิเลี้ยงงัวคือ
ค่ะ
กันกันสุดคิดว่าคิดว่ามันจะกันสุดได้ก็เลยเอามาปลูกเป็นหญ้าหวาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะเป็นหญ้าหญ้าหวานเนาะ
ค่ะ
เพราะนั้นลำบางคนยามเมษานี่เขาพวกเขาเจ้าเลี้ยงงัวเขาขาดแคลนหญ้าเขาก็สิมาซื้ออยู่
ค่ะอาจารย์
ค่ะ เขาก็สิมาซื้อโลละสองบาทห้าสิบบ่หรือสามบาทนี่ล่ะโดยประมาณค่ะ
โอ้ หญ้านี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะหญ้าหวาน
ปลูกหลายบ่ค่ะอาจารย์
อยู่อยู่อยู่แถบนี้บ่หลายค่ะอยู่ด้านบนนี่จะมีอยู่ประมาณห้าหกแปลง
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือตรงกลางหันก็จะมีต้นผักกระเดาเนาะค่ะกับบักขาม
ค่ะผักกระเดาบักขามอัน
อืม
หั่นลงแต่ก่อนสูงก็เลยเอาลง
ค่ะ ค่ะแต่เห็นลูกปลานี่แบบกำลังออกลูกหลายเลยเนาะค่ะอาจารย์
กำลังแพร่พันธุ์โดยเฉพาะปลาช่อนปลาช่อนได้มาหกตัวรู้สึกเท่าที่สังเกตดูเพิ่นจะออกไปละสี่ชุด
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าอีกประมาณปีหนึ่งนี่น่าจะเต็มบ่อ
โอ้ย
<laughs> ปลาช่อน
บัดนี้อันมีคนมาขอซื้อบ่คะอาจารย์
ก็มีอยู่แต่ว่าอุปกรณ์ในการเอาขึ้นของเฮานี่ ยังยังบ่ทันบ่ทันได้คิดนะตอนแรกก็ปล่อยไปแล้วปล่อยไปเอ้าลองเริ่มคิดวิธีสิจับเพิ่นขึ้นมาเลยกลายเป็นว่า
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงไปไงเลย
เลี้ยง
<laughs> ก็เอาขึ้นมาบ่ได้ <laughs>
คือปล่อยปล่อยอย่างเดียวคือว่าปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยอย่างเดียวตอนแรกก็เอ้าขนาดนี้ก็สิมันสิช้าไปนะก็เลยว่าคิดเริ่มคิดวิธีที่จะเอาเพิ่นขึ้น
อ๋อค่ะอาจารย์
ค่ะก็เลยว่าให้เขาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะก็คืออาจารย์คะคิดคิดวางแผนไว้อยู่บ่คะว่าอนาคตนี่คิดว่าจะเฮ็ดเป็นแบบว่าเชิงพาณิชย์ศูนย์เรียนรู้จั่งซี้นะคะ
ก็ต้นนั้นก็มันก็เป็นเรื่องง่ายอยู่เนาะเฮาก็ค่อยๆวางวางแผนไปเรื่อยๆทำ
ค่ะ
อันนี้อีหลีก็คิดอยู่
ค่ะอาจารย์คะคิดว่าบั้นปลายนี่ก็คืออยู่หม้องนี้เลย
บั้นปลายก็คือพักผ่อนเฮ็ดให้เป็น
พักผ่อน
หม้องเซามีแรงเจ้าของซะเนาะ
ค่ะ
หม้องพักผ่อนมานั่งชมอ่าเบิ่งปลาแล้วก็มามาดูแลต้นไม้ในสวนเฮานี่
อืม ค่ะอาจารย์คะอันนี้ขอสอบถามนิดนึงคือว่าอาจารย์นี่เป็นครูมาตั้งแต่อายุเท่าใดคะ
อายุเท่ายี่สิบหก
ยี่สิบหกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฮอดมื้อนี้
ฮอดมื้อนี้ก็อายุราชการก็สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
บัดนี้วางแผนเกษียณอีกบ่กี่ปีก็เกษียณเนาะค่ะอาจารย์
อีกสองปีกว่า
อาจารย์คิดว่าอาชีพครูนี่เป็นอาชีพหลักมาตลอดชีวิตเนาะค่ะเนาะ
ๆค่ะเป็นอาชีพหลัก
บัดนี้จะถึงมื้อเกษียณนี่ตอนนี้คือรู้สึกจั่งใดคะอาจารย์
ก็พูดถึงถ้าแม่นเฮาเกษียณเฮาก็บ่เหงาแล้วนะตอนตอนนี้เพราะว่าเฮามีเฮาได้วางแผนอ่าว่าเฮาตอนเฮาเกษียณนี่เฮาสิเฮ็ดหยังคือเฮาได้วางไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็สิบ่เหงาเฮาชีวิตเฮาก็สิมามีความสุขเอ่อในกับการอยู่ธรรมกับธรรมชาติเพราะว่าคนเฮานี่เมื่ออายุประมาณอายุมากขึ้นนี่มันสินึกจะชอบอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะอาจารย์
มันเป็นกฎมันเป็นคล้ายๆกับเป็นกฎก็ว่าได้ตอนแรกๆเฮาก็อยากไปตอนเฮาเป็นวัยรุ่นเป็น
อืม ค่ะ
สาวๆแต่ว่าพอถึงเวลา
ค่ะ
ไอ้มีอายุมาแล้วเฮาก็อยากอยู่กับธรรมชาติที่สุด
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรามันก็อยู่ในจุดที่พอแล้วอิ่มแล้วจั่งซี้เนาะค่ะอิ่มตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ
อิ่มโตแล้วสำหรับการไปทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่แบบสัมผัสกับธรรมชาติให้หลายที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะสุขภาพทุกมื้อนี้เป็นจั่งใดคะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าได้ออกกำลังกายได้ขุดบักโจกแน่ได้อ่าอ่าปลูกนั่นปลูกนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังไปในตัว
ค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม
อืม ค่ะ ค่ะจั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันค่ะ แบ่งปันความสุขในอีกบ่กี่ปีเนาะค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็มีความสุขมากๆเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์
ค่ะ ค่ะมีความสุข ถือว่ามีความสุขค่ะ ถือว่าก็มาถูกมาถูกทาง
ค่ะ มาถูกทางแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
<laughs> ค่ะ
จั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่พาชมสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสวนหลังบ้าน
อาจารย์มื้อนี้ดีใจอีหลีค่ะที่ที่ได้มาเจออาจารย์ทั้งสองท่านเลยค่ะยี่สิบแปดปีเนาะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ยังงามคือเก่าอยู่ค่ะ <laughs> ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ค่ะจั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องชีวิตบั้นปลายของไผของมันเนาะค่ะเนาะอยากได้แบบใดออกแบบเอาแบบนั้นค่ะพี่น้องเอาตามที่เราอยากได้อยากทำอยากมีค่ะ ความสุขอยู่ที่กำมือเราค่ะพี่น้องบ่ได้อยู่ในกำมือคนอื่นเลยค่ะ เลือกในสิ่งที่เราอยากได้ค่ะพี่น้องมันค่อยจะมีความสุขค่ะ ออกแบบมึงเด้อค่ะเด้อว่าผู้ใดอยากได้ชีวิตเกษียณแบบใดค่ะ ความสุขคนเรามันบ่ส่ำกันค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกไว้แทบทุกคลิปค่ะทำในสิ่งที่เราอยากทำบ่แม่นทำในสิ่งที่เราต้องทำค่ะพี่น้องมื้อนี้ผู้จัดการแวะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จะนำสาระดีๆมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ